สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพร ปาบรรจานิสิตวิทยาศาสตร์การกีฬา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ คลิปนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนตกน้ำนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าการจมน้ำเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญระดับโลก ดังนั้นการช่วยเหลือคนตกน้ำจึงเป็นทักษะที่สำคัญมากๆนะคะ ต้องมีความรู้และช่วยเหลือด้วยวิธีการที่ถูกต้องค่ะ ควรให้ปลอดภัยทั้งตัวเองและทั้งผู้ประสบภัยสำหรับการช่วยเหลือคนตกน้ำที่นิยมนะคะ เป็นวิธีที่ดีและปลอดภัยที่สุด คือหลักการตะโกนโยนยื่นค่ะ เมื่อเห็นคนตกน้ำให้ตะโกนขอความช่วยเหลือด้วยเสียงดังๆ เพื่อให้คนที่อยู่บริเวณรอบข้างได้ยิน หรือโทรหาหน่วยช่วยเหลือ หนึ่งหกหกเก้า หาอุปกรณ์ที่อยู่บริเวณรอบๆ ที่สามารถช่วยเหลือคนตกน้ำได้ ให้โยนอุปกรณ์ที่หาได้ เพื่อให้คนตกน้ำได้เกาะ รอเวลาคนมาช่วยเหลือ หรือมีอุปกรณ์ที่มีลักษณะยาวๆ จะเป็นแท่งไม้ เสื้อผ้า กางเกง เข็มขัดท่อนไม้ ห่วงหรือไม้ตะขอ จากนั้นผู้ช่วยเหลืออาจเอาเชือกผูกอุปกรณ์เหล่านั้น เพื่อลากคนตกน้ำเข้าฝั่ง สาม ยื่นช่วยเหลือคนที่ตกน้ำได้เกาะ แล้วดึงเข้าสิ่งปลอดภัย สิ่งสำคัญก็คือตำแหน่งของผู้ช่วยเหลือและอุปกรณ์ต้องอยู่เป็นแนวราบเพื่อความปลอดภัยของผู้ช่วยเหลือค่ะ ซึ่งวิธีการช่วยเหลือดังกล่าวนะคะ ผู้ช่วยเหลือจะมีความปลอดภัยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผู้ช่วยเหลืออยู่บนฝั่งหรือยืนได้ในน้ำตื้นค่ะ โดยการช่วยเหลือโดยการโยนและยื่นนะคะ ควรฝึกให้ชำนาญและมีความมั่นใจค่ะ ห้ามลงไปช่วยเหลือโดยเด็ดขาด หากไม่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือนะคะ หรือแม้กระทั่งจะว่ายน้ำเป็นก็ตามนะคะ ก็อาจเกิดอันตรายแก่ผู้ช่วยเหลือได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สิ่งสำคัญของการช่วยเหลือจะต้องมีความรู้ คือการปฐมพยาบาลคนจมน้ำก่อนจะส่งแพทย์นะคะ หากผู้ประสบภัยหยุดหายใจ คลำชีพจรไม่ได้ หรือหัวใจหยุดเต้น ให้ทำ CPR ทันทีค่ะ วิธีการ CPR ที่ถูกต้องนะคะ ก็มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ นี้จะมาสาธิตการ CPR ผู้ป่วยที่หมดสตินะคะ ขั้นตอนขั้นตอนแรกก็ประเมินสถานการณ์ผู้ป่วยว่าปลอดภัยหรือไม่ ต่อไปนะคะ ก็ประเมินผู้ป่วยโดยการตบไหล่เรียก คุณ คุณ หากผู้ป่วยหมดสตินะคะ ให้โทร หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมทำ CPR นะคะ การทำ CPR ก็หาจุดหาตำแหน่งจุดกึ่งกลางระหว่างทรวงอกนะคะ ให้วางมือไปตำแหน่งนั้นพร้อมกับมืออีกข้างหนึ่งประกบกันนะคะ แขนและมือตั้งฉาก เก้าสิบ องศา พร้อมโน้มตัวลงไปด้านหน้านะคะ กดหน้าอกให้ลึกประมาณ ห้าถึงหก เซนติเมตร ด้วยอัตราเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ เมื่อเครื่อง เอ อี ดี มาถึงนะคะ ให้เตรียมรีบเปิดเครื่องค่ะ และก็นำแผ่นอิเล็กโทรดมาแปะนะคะ ห้ามแตะต้องผู้ป่วยขณะที่เครื่องทำการวิเคราะห์ค่ะ ก่อนทำการช็อก ให้พูดว่าฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอย เพื่อเตือนว่าไม่ให้สัมผัสผู้ป่วยค่ะ แล้วก็กดช็อก ทำ CPR ตามจังหวะเครื่อง เอ อี ดี นะคะ ต่อไปก็ทำ CPR สลับกับเครื่อง เอ อี ดี ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีทีมช่วยเหลือจะมาถึงนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ ที่จะสามารถทำให้เราเป็นหนึ่งคนที่ช่วยลดสถิติการเสียชีวิตจากการจมน้ำนะคะ ลงเล่นอย่างปลอดภัย มีสติตลอดเวลา และไม่ไปคนเดียวนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ